ยายคุณยายคุณยาย
หน่อยได้ไหม
คุณคุณ
คุณยายเนี่ยจะเป็นแบบ buddy ผมเลย
ล่ะ
ยายโจ้ยายโจ้ยายโจ้จะเป็น
ไหน
buddy เป็นแบบเวลาทำคลิปยายโจ้ก็อยู่ข้างๆ
ขอ เก้าอี้เก้าอี้เล็กได้ไหมจ๊ะ
เออ
อ่า
ต้องนั่งเก้า
นี
เก้าอี้เล็ก่แล้วเนี่ย
เตรียมมาพร้อมเตรียมมาพร้อม
สวัสดีจ้าคุณวิทยโบสถ์
วิท
วิท
วิทย
วัฒน์
วัฒน์
วัฒน์ โบสถ์ก็อยู่ในวัดนั่นแหละ
โอ้โหเออดู
ยายเราไม่ธรรมดาล่ะไปนอนที่ไหนมาล่ะลายหนังสือพิมพ์เต็มตัวเลย
โอ้ ใช่
หลานมันอ่านการ์ตูนทิ้งไว้ยายเลยไปนอนทับมาลูก
โอ้โห
โอ
อันนี้
อายายนั่งจ้ะ
้
นี่ลายอะไรเนี่ย
เออ
อันนี้ลายลายพลังลูก
ผังล็อก
เออ
พังพลาดลูก
พังพลาด
โอ้ยน่ารักอ้าวเริ่มเลย
นี่ ตัวนี้เลยที่ใครมาที่ร้านต้องสั่ง
ต้องสั่ง
ต้องสั่งซึ่ง
ซอยจุนะฮะ
อะไร
เราไม่ได้สนับสนุนการทานดิบนะครับแต่ว่านี่คือเป็นวัฒนธรรมการทานของของพี่น้องชาวอีสานตั้งแต่นานมาแล้วแหละ
อ่า
แล้วแต่คนชอบคนไม่ทานดิบก็มีทานสุกก็มีแล้วแต่ไม่ว่ากัน
ใช่
อ่าอ่าอ่าโอเค
นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นซอยจุคือเราจะเอาเนื้อสดๆเลย
มีมีมีอะไรบ้างคะ
เนื้อวัว
เนื้อวัวสดๆมาหั่นซึ่งเป็นวัวที่เราจะต้องเป็นวัวแบบบ้านๆตับก็จะมีเฉพาะเราก็ล้างอย่างดีนะครับ
อ่า
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้
น้ำจิ้ม
ผักขี้ริ้วผักขี้ริ้ว
อ่าภาษากลาง ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้ว
จ้า
แต่ทำไมผ้าขี้ริ้วมันเป็นสีอย่างเงี้ย
ปกติ
นี่
จะเห็นแบบขาวๆใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนั้นเอาไปต้มเอาไปฟอก
อันนั้นคือเอาไปฟอก
อ๋อ
ใช่
คุณอาไหวไหม
แต่ไม่เออคิดว่าคงไม่
เอางี้ก่อน
ไม่ไหวเรา
ไม่ไม่ไหว
นิดนึงเอางี้ก่อนที่จะลองผมตัวนี้เวลาอันนี้คือของดีเหมือนกันของทางร้าน
ทำสุกได้ไหม อะไรอ่ะ
เป็นอ่าเวลาเราจะทานอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าระเบิดต่อมเวลาจะทานของอาหารอีสานตัวนี้จะช่วยแบบจุดประกายความอร่อย
ต้องระเบิดต่อมก่อนด้วย
มันคือน้ำอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ต้องลองต้องลองจ้ะ
ต้องลองก่อนนิดนึง
ใครก็ได้มาคนนึงได้ไหม
อร่อยอร่อย
แป้งแป้งมาเนี่ยเออ
แป้ง
คนนี้เออเออ
แป้งมานี่
ถ้าลูกไม่กินลูกจะเสียใจลูก
แป้งกินก่อนแล้วแป้งบอกพี่แพท
เออว่าเป็นยังไงเอออ่าอ่า
แป้งมานี่
ระเบิดต่อม
อันนี้ช้อนต่างหากนะ
อ่า
แป้งเลียปากเลยอะ
น้ำลายสอเลยเหรอแป้ง
อะไรอะ
เออ
เออ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อร่อยนะลูกนะ
อะไร
มันมันนัว
อืมมันบอกไม่ถูก
มันนัวนัวเออเออ
มันนัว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 หวานหวาน
กิน
ใช่
กินแล้วบอกไม่ถูกไม่ได้
หวาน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 เค็มเค็ม
เออ
หวานหวานเค็มเค็ม
นิดนิด แพทนิดเดียวไม่เป็นไร
จริงปะเนี่ยพี่อีท
พิธีกรเราต้องสู้ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่เราก็กินกันหมดแล้วแบบกลัวเหมือนเหมือนเหมือนไวน์
จริงจริงจริง
ไปแล้วเว้ยโกเว้ยไปแล้ว
ขอน้ำได้
ขอยายด้วยลูก
เห็นไหม
ไอ้แป้ง
เขาบอกว่าระเบิดต่อมไง
นี่ระเบิดต่อมรับรสระเบิดต่อมรับรส
เออ โอ้โห
ตาแดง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 
ขนาดนั้นเลย
คือน้ำเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละยายดื่มนี่ทุกวันตาจะได้เป็นอย่างยาย
ยายไม่เตือนเลยแป้งก็อีกคน มันคืออะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันรสชาติมันเป็นยังไงแพท
อืมมันรสชาติเป็นไง
มันไม่ได้เลยคุณอามันขมมันเฟื่อนมันเนี่ยอย่าตอนนี้ติด คออยู่เลย
มันเป็นอย่างนี้แหละลูกทุกคนครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้แหละครั้งต่อไปจะทนไม่ไหวแค่นั้นเอง
ฮะ
ออกครั้งต่อไปมันน่าจะดีขึ้น
มันมันคืออะไรคะพี่คะ
อันนี้มันคือดีบัว
โอ้ย
โอ๊ย
ดีบัวที่เราเอามาปรุงปรุงแบบเพื่อที่จะทำเป็นน้ำจิ้ม
ดี มันจะขมอ่ะ
อันนี้ปรุงแล้วนะน้องแพท
ขนาด
ปรุง
โชคเนี่ย
ดีดีปลาที่ที่อยู่ในปลาเรายังกินกันไม่ได้เลยอ่ะ
เออ เขากินดีงูกันแล้วนี่ดีวัวปกติ
เหรอ
และบอกผู้ชมทางบ้าน
เอ้ย
เออ
นะครับว่าอันนี้เราไม่ได้มากินแบบสดกินแบบนี้นะจริงๆแล้วเราต้องใส่อาหาร
อ่า อ่า
แล้วมึงมาบอก
ก็ให้รู้รสชาติไงเนี่ยคราวนี้พอกินอะไรแล้วก็สบายแล้วผ่านแล้วถ้าตัวนี้ผ่าน
อย่าบอกว่าที่ลูกค้าไปที่ร้านแล้วติดใจเพราะคุณเปิดด้วยอันนี้ปุ๊บ ทุกอย่างที่ร้านเลยอร่อยหมดเพราะเจอไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อน
ตัวนี้ไม่มีขายไม่มีนั่นด้วยเฉพาะแขกรับเชิญที่เป็นศิลปินจะได้ชิม จริงๆมันหายาก
เขียวๆนี่อะไรจ๊ะ
จ้ะ
เออ
อ่า
อ่าอ่าอันนี้อันนี้
อ่ะอยากลอง
อันนี้อันนี้จะลองชิมไหมลองลองชิม
วางวาง
นี่นี่แป้ง
เนี่ยแป้ง
ไหมวิธีกินแป้งอาวิธีการชิมจริงๆอ่ะ
มาชิม
เราเราจะเชื่อแป้งได้ไหมเนี่ยมันไม่เชื่อเชื่อไม่ได้นะเนี่ย
เนี่ย แป้ง
จริงๆถ้าถ้า
อยากอยากขอชิมน้ำจิ้มก่อนได้ไหม
เออ
ได้อ่าอันนั้นเออนั่นแหละ
เออ
แพทย์เจ๋งนะ
เออ
เจ๋งอะไรอ่ะ
เป็นพิธีกรที่สุดยอดนะ
อยากจะให้มันล้างไอ้ดีวัวเมื่อกี้อ่ะ
เออล้างล้าง
เออ หนักหนักกว่าเดิม
เขาเอาดีนี่แหละใส่น้ำจิ้มนี่แหละลูก
อันนี้คือสาหร่ายอีสานเป็นสาหร่ายน้ำจืดซึ่ง
ว้าว
ชื่อชื่อเมนูจ้ะพ่อจ๋า
สาหร่ายน้ำจืดนี่มีอยู่สองแบบ
เออเอาเขาถามชื่อเมนู
คือ
ชื่อ
ไข่
เรียกว่า
เมนู
ผำแกงไข่ผำซึ่งสาหร่ายมีสองแบบนะครับผู้ชมอันนี้สาหร่ายแบบว่า
อ่า
อันนี้คือแบบเป็นเม็ดและอันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นเส้นเส้น
ไม่ละสีเขียวๆแพท
เป็นเส้น อันนี้คือจะเกิดได้เฉพาะน้ำที่สะอาดเท่านั้น
จริงเปล่า
น้ำสกปรกก็จะไม่ไม่เกิดแล้วก็เป็นน้ำนิ่งๆ
แล้วอันนี้อันนี้พี่อีทไปเอามาจากไหนเพราะว่าแพทอยู่มันไม่เคยแบบว่าคนกรุงเทพไม่ค่อยเห็น
เออ เออเออ
เราสั่งมาจากเขาทำเป็นฟาร์มที่อีสานเลยตอนนี้
ว้าว
ว้าว
เพาะเลี้ยงเป็นฟาร์มแบบเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เลยครับตอนนี้
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเป็นอาหารอีสานซึ่งถ้าเราทำ story ดีๆเหมือนอาหารญี่ปุ่นผมว่าของพวกนี้มันสามารถที่จะมีเรื่องราวทำให้คนตามไปกินได้
อืม
อืมเออไอ้นั่นดูสีเหมือนวาซาบิ
ผมว่านะ
โอ
เลยนั่น้น่ะเออ
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เออเออเออ
แป้ง ฉันมองเธอผิดไปหลายอย่างเลยนะ
เออ แป้ง
แป้งอ่ะ
แป้ง
อันนี้ไข่ผำ
อันนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เออผำ
อ่ะเอากินเถอะอร่อย
แป้ง
เออเออ
อืม
เป็นยังไงแป้งแป้งต้องพูดด้วย
เหมือนเป็นผักบด
ผักบด
อืม
ฉันไม่เชื่ออะไรเธออยู่แล้ว ให้ใครไม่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 ให้ไม่ไม่ไม่ให้ใครให้ใคร
นิดเดียว แพ็คไง จะได้รู้
อันนี้มันเป็นผักมันมันไม่เป็นไรลูก
ไม่ได้อะไรจะได้รู้เป็นผักแล้วเป็น
มองตาก่อนตอนพูดมองตามันเป็นอะไรนะจ๊ะ
มันเป็นผักลูกมันเป็นผัก
ตาเราอย่าหลบตานะ
อะไรนะ
อย่าหลบอย่าอบเอ๊ะ
ผักเพื่อผักเพื่อสุขภาพ อืมเขียวเขียวจึ๊บจึ๊บ
อืม
เออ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 
อืม
อ่า
เออค่อยดีขึ้นหน่อยเออ
ซึ่ง
ค่อย
สี
ซึ่งผัก
ดีขึ้น
สีหน้าแพท
พวกนี้เรา พอเราจะไม่กินสดเราจะทำให้สุกก่อน
อ่า
จ้ะ
อ่า
ไข่
เรามาทำเป็นแกงแกงอ่อมไข่ผำแล้วก็ที่เนี้ย
เออ ไข่ผำ
ซึ่งทุกโต๊ะก็ทานครับมันจะเป็นอาหารแบบ ง่ายๆแล้วก็เพื่อสุขภาพระหว่างไข่ผำก็ทำ
แต่มันหอมนะ
ทำลาบเทาไปด้วย
ลาบเทา
ลาบเผา
เขาเรียกเทานี่แหละเทาอ่า
ทะ ฮะสะกดยังไง
ทอเอาเทาเนี่ยครับ
ทอทอทหารเนี่ยนะ
แต่มันเขียว
ใช่ครับ
อ่าทอ
นะ
ใช่มันเป็นสาหร่ายน้ำจืดซึ่งผมว่ามันน่าจะมาจากการที่เราเท้าขึ้นมาจากน้ำ
เดี๋ยวเท้าคือ
เท้า เท้าคือเอามา
โกยโกยขึ้นมา
ขึ้นมาจากน้ำมาส่วนขึ้นมาไหม
ไม่ใช่โกยโกยต้องแบบอย่างนี้อันนี้เขาอย่างนี้
เออ
เท้าขึ้นมานั่นแหละ
อะไรเท้า
ก็มึงคุณจากไชน่าทาวไหม
เออ
อ๋อคือให้คนจีนมามาปลูกอันนี้ไว้
เออภาษาฝรั่ง เออ
เท้าคือส่วนขึ้นมานั่นแหละ
เออ
โอเค
เอาโอ้ย
นี่ฮะ
หนักกว่าเท้า
ไปกันใหญ่
เดี๋ยวเราถ้าเราจะลาบนะครับอันนี้เครื่องลาบผมก็ทำมาจากร้านเพื่อให้มันง่ายต่อประหยัดต่อเวลานี่ฮะเราก็จะใส่พวก
อีกส่วน
นี่คืออะไร
ตะไคร้ผักชีถั่วพวกหอมแดงอะไรพวกนี้เข้าไปเป็นเครื่องปรุงใส่มะเขือเข้าไปเป็นเครื่องเคียงนะครับ
เป็นเครื่องเคียงเนาะ
อ๋ออันนี้เรากินดิบอย่างนี้เลย
อันนี้เราทำ เอ่อเราทำสุกมาแล้วเทาเนี่ยฮะเราลวกสุกมา
อ๋อ เท่าตะกี้นี้สุกแล้ว
ครับผม
โอเค
อืม
ใส่ข้าวคั่วอ่า
อันนี้ก็หอม
โอเคอ่า
อ่ะพี่แป้งลอง
แป้งเชิญเลย
อ่ะ
ว้าวไอ้นี่ก็เดือดปุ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 ดเลย
อันนี้ได้แล้ว
แล้วอันนี้มันต้องเดือดขนาดไหนคะเนี่ย
นะครับ
แบ่งเล็กเอาถ้วยนี้ไปเก็บถ้วยนี้ไว้ลูก
เออ <laughs> เอาถ้วยใหญ่ไปกินเอออ่ะ
เหมือน ลาบนะอร่อย
เหมือนลาบอร่อยอ่ะ
ใช่เขาเรียกว่าลาบเทา
อืมมีมีอะไรที่ไม่อร่อยบ้างแป้ง
อร่อยพี่แพทชิมนะ
ต้องใช้ช้อนต้องใช้ช้อน
พี่แพทอ่าตักให้พี่แพท
เออ
ทำอย่างนี้
อันนี้อันอันนี้อันใหม่นะ
ฮะ
เออ
อืม
ทำไมอาไม่ชิมอะไรเลยอ่ะ
อากินไม่ได้อาเป็นเกา
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับเกา อันนี้ก็รักษาพวกเกาพวกโรค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เจ็บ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 เจ้านี่เจ็บเลยเนี่ยเจ็บเลย
นิดนึงนะ
อันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว โอ้ไหม
ได้
อ่าผ่าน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 
อืมเป็นลาบ
มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหม
โอเค
นี่นี่นี่
เฮ้ยอันนี้ได้
นี่ อันนี้เออของร้อนน่ะได้ใช่ไหมเออโอ้ชอบเหรอ
อันนี้ได้อันนี้ได้
เอออันนี้ผ่าน
อืม
นี่ลูกค้าสั่งเนี่ยไม่ถึงสามนาทีหมด
ทำไมอ่ะ
เด็กเสิร์ฟทำความลูก
<laughs> อ๋อคิดว่าเททิ้ง
กินอันอร่อยเขากิน
อ๋อกินอร่อย
เออ
อันนี้อันนี้ก็ต้องลอง
เออไป
อันนี้ช้อนใหม่นะครับ
แป้ง
หา
เอออันนี้ต้องลอง
อันนี้อันนี้คือ
ไข่ผำ
ไข่ผำ
แต่กลิ่นมันเหมือนแกงอ่อมอะ
ใช่แกงอ่อมแกงอ่อม
แกงอ่อมอะ
มีอะไรที่แป้งกินแล้วไม่อร่อยบ้างอยากจะรู้อะ
โอ้ยอันนี้อร่อย
เห็นไหมอร่อยใช่ไหม
อันนี้อร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริง
อันนี้อร่อยเลย
ถ้าแพทถ้าแพทพูดแป้งนี่ยิ่งขึ้นสวรรค์เลยมั้งอันเนี้ย
เราหยุดกินบ้างก็ได้
เออเนาะเอาละครับนี่แหละเมนูของร้านอะไรนะ
สแต็กแดกตับครับ
อะไรแตกดับแล้วนะครับเอา
สแตกแดกตับ เราเนี่ย